สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีพ่อแม่บางโอนกุ๊กกุ๊กขเนียทุกท่านครับอะไรนะ ไอ้ขาหมูกับกุมารแคกุมารโคง เป็นอะไรนะ ทุกอียานยืมมือ ฟังนะครับนะ คนอย่างอียานอ่ะไม่มีทางที่ผมจะไปเป็น เบี้ยล่างมันหรอก นะเจอหน้าจะตีนถีบหน้าให้ด้วยนะครับนะประกาศไว้ตรงนี้เลยนะครับให้ทุกคนทราบ นะครับผมยังอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมไม่ได้ไปไหนนะครับทุกท่านยังอยู่ตรงนี้ นะยังคอยขยี้ นะไอ้พวกกากเดนโซเชียล ที่พยายามให้ร้ายใครต่างๆนานาที่พยายามบิดต่างๆนานาที่แล้วก็บิดเรื่องผมบ้างบิดคนนู้นบ้างบ้าง ฟังนะครับประกาศตรงนี้เลยว่า ไม่มีทางที่ผมกับอีบานแล้วก็ร้อยเอ็ดจะไปจับมือมานะครับไม่มีทางเด็ดขาด คอมเมนต์อะไรคิดกันซะบ้างนะครับในสายปั่นทั้งหลายมึงไม่ต้องมาปั่นหรอกมึงปั่นไม่สำเร็จหรอก เข้าใจปะมึงปั่นพวกกูไม่สำเร็จอย่าไปปั่น อย่าไปหาเฮ็ดอย่าไปหาทำ นะเอาสมองอะไรคิด กูด่ามันมา 3-4 ปี กูไม่ไปซีโรล่าไปกับมันหรอก นะครับ กูไม่ไปซีโรล่าไปกับมันหรอกนะฝากไว้ให้คิดพิจารณาด้วย นะครับไอ้พวกที่บอกว่า ขาหมู กับกุมารแข้งมาโกไปเป็นเบี้ยล่างให้กับอีบาน นะส้นตีนตัวนี้นะต้องเจอหน้าต้องตีนถีบหน้าทุกท่าน มันบิดทุกเรื่องมีเรื่องไหนที่มันไม่บิด นะ ผมเกลียดมันอย่างกับขี้ นะครับ หน้ามันยังไม่อยากจะมองช่องมันยังไม่อยากจะดูเลย นะครับแต่เมื่อมีคนส่งมาให้ดูก็ นะ ก็ดูนิดนึง นะครับก็ดูนิดนึง นะครับแล้วก็ชี้แจงนะครับไอช่อง ค่อยว่าเจ้าแล้วเนี่ยนะครับนะไม่ใช่ช่องผมนะประกาศตรงนี้เลยช่องปลอมอีกแล้ว นะครับเอาอีกแล้วมึงนี่ไม่จบไม่สิ้นพวกมึงนี่เป็นอะไรกันนะครับนะคืออะไรกันอะ นี่ครับถ้าเราไม่ทันเกมไอคนเหล่านี้ครับนะมันก็จะเป็นแบบนี้ ทุกท่าน เราต้องทันเกมนะครับนะ ช่องค่อยด่าเจ้าแล้ว อยากไปจำ ไปขอโทษ หนุ่มจำปา นี่ ดูนะ FC ครับนี่นะครับนะประกาศนะครับไม่ใช่ช่องผมนะ ครับไม่ใช่ช่องผมนะครับประกาศตรงนี้เลยนะครับนะตอนนี้ก็จะมีช่องอวตารแบบนี้ช่องพวกนี้ ที่จะเข้าไปปั่นเข้าไปคอมเมนต์ต่างๆนะครับ สร้างความให้กับผมนะครับนะ ให้พวกเราทุกคนนะครับนะรู้ทันเท่าทันนะครับโซเชียลให้ดี ช่องผมนะครับ มีแค่2ช่องคือช่องนะครับนาทีค่อยบอกเจ้าแล้ว แล้วก็ค่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วนนะครับมีอยู่2ช่องนะครับทุกท่าน นะ ไม่เกี่ยวอะไรกับ ช่องค่อยด่าเจ้าแล้วไม่มีครับนะก็ฝากด้วยนะครับนะ ฝากด้วยนะ ครับ ก็ฝากด้วยนะครับนะทุกคนนะฝากด้วยนะ เพราะฉะนั้นนะครับผมไม่เคยไปสร้างอวตารสร้างอะไรไม่มีครับไม่มี สร้างอวตารไปด่าใครไปด่าเขาเนี่ยไปด่าอะไรเนี่ยไม่มีแน่นอนนะครับไม่ต้องไปอะไรเยอะนะครับมันเป็น ช่องอวตาร ขนาดเพจยังมีเพจปลอมเลยนี่ผมโดนช่องปลอมอีกแล้ว เห็นไหมครับ เนี่ยให้ดูนะ FC คนเข้าใจนะครับนะผมให้ดูเนี่ย ซึ่งไม่ใช่นะพี่ครับไม่มีนะครับนะ นี่ให้ดูนะนี่ นี่ดูอ่ะนะอีกรอบนึง นะครับไม่มีนะครับนะไม่มีนะครับ ฝากด้วยครับในนี้คือช่องปลอมนะครับนะฝากไปด้วยนะครับนะนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ นะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับนะ เดี๋ยวพอผมลองจะเข้าไปค้นหาดูนะว่า ช่องค่อยด่าเจ้าแล้วได้เป็นไงนะครับนะค่อยแล้วก็เป็นวรรค ด่าเจ้าแล้วนะครับนะ คือพวกนี้ก็คือเป็นช่อง ไม่มีสิครับไม่ขึ้นนะครับแสดงไงไหม ถ้าเปิดไปแล้วไม่ขึ้นเนี่ยไม่ขึ้นช่องมันเนี่ยก็แสดงว่านะครับนะเป็นช่องอวตาร ครับเป็นช่องอวตาร ที่พยายาม ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะไปปั่นป่วนนะครับช่องต่างๆให้ทุกคนเข้าใจด้วยนะครับแล้วก็ให้หยุดความคิดนั้นซะ ต้องขออภัยทีนะต้องขออภัยด้วยนะครับนะ ไม่มีครับกดไม่ขึ้นครับเดี๋ยวลองเข้าไปที่ Facebook นะครับ Facebook นะครับเข้าที่ Facebook นะ จะได้ FC ได้เห็นกันค่อย เป็นวรรคด่า เจ้า แล้ว มันสามารถใช้เฟซปลอมด้วยเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดาพี่ครับนะ ไม่เจอ FC ครับ ไม่เจอครับนะ ไม่เจอครับนะเพราะฉะนั้น FC คนก็ต้องเข้าใจครับว่าเป็นช่องปลอมนะ ก็กำลังใช้แผนการที่จะเล่นผมอะนะให้คนอื่นเข้าใจผิดอะนะครับ ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับนะประชาสัมพันธ์ทุกคนเลยนะครับนะ ประชาสัมพันธ์ทุกๆคนเลยว่านะครับนะ ผมไม่มีนโยบายที่จะไปอยู่กับอีบานนะครับ เจอหน้าก็จะเอาตีนถีบหน้าด้วยนะครับนะ ประกาศตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ช่องปลอมนะครับ ก็ฝากถึงคนที่ทำพวกนี้ด้วย เลิกทำซะ มันไม่ดีหรอกนะครับ ความจริงก็คือความจริงอย่าเข้าไปปั่นป่วนทำช่องไอเขาขึ้นมา เพื่อจะไปปั่นป่วนในช่องของหนุ่มจำปาดงเลยนะหยุดซะหยุดทำซะนะครับ หยุดทำซะนะครับ ซึ่งมีทุกคนเข้าใจผิดว่าเป็นผม ผมต้องออกมาชี้แจงว่าไม่ใช่ผมเขาอาจจะเป็นตั้งชื่ออื่นก็ได้คอยด่าเจ้าแล้วอะไรเงี้ยนะคือแต่คอมเมนต์อย่างเงี้ยผมไม่โอเคนะผมยังไม่ได้พูดเลยว่าผมจะเข้าไปเนี่ยคุณมาคอมเมนต์อย่างเงี้ยมันไม่ได้นะครับ อย่าไปทำอย่าไปหาเฮ็ดอย่าไปหาทำนะอย่าไปหาเฮ็ดอย่าไปหาทำบอกพูดเนี่ยนะครับ ให้เข้าใจด้วยนะครับนะแล้วก็ไอ้พวกเพจปลอมๆพวกเนี้ยนะครับนะต้องคิดต้องพิจารณาด้วยนะครับ ทุกคนนะโอเคนะทีนะคลิปนี้ก็คงมาชี้แจงทีนะครับ ช่องนี้ช่องผมเนี่ยอาละวาดบ่อยนะครับ ช่องบ่อยมีคนมาปลอมช่องอาละวาดเพื่อจะคิดให้ทุกคนคิดเป็นผมนะครับนะครับไปด่าช่องนู้นครับด่าช่องนี้ไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับนะ โอเคครับ FC คลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ครับนะทุกท่านนะครับนะ